มีแต่ขยะเต็มไปหมดเลย น่าสงสารจัง
อยากจะทำอะไรสักอย่างน่ะ ถ้างั้นใช้นี่แล้วกัน แม่เหล็กดูดขยะ แม่เหล็กนี้มันจะดูดขยะแทนแม่เหล็กละ เออเจ
อืม เอ๊ะ
อ๋อ โอ
เอ้ อ
ที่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 
ดูน่ารักจังเลย
ดีจังเลยนะ
อีกไม่นานที่ภูเขาคงจะมีกระต่ายเต็มไปหมดเลย
หลังเลิกเรียนเราไปดูมันทุกวันเลยนะ
ไงโนบิตะ
จับกลุ่มคุยอะไรกันเหรอ ที่ภูเขาหลังโรงเรียนน่ะมีครอบครัวกระต่ายที่น่ารัก
โนบิตะคุง
โนบิตะคุง
<laughs>
<laughs>
นี่ล่ะก็ไปล่ากระต่ายกัน
โอ้ ไม่ได้นะน่าสงสารจะตายไป
ขอร้องล่ะอย่าทำมันเลย
ถ้าห้ามทำเชียวนะ อะไรกันกระต่ายนั่นไม่ใช่ของพวกนายสักหน่อย
พวกเราไม่แกล้งมันหรอก
จะพามันไปอยู่ในสวนที่สวยงามต่างหาก แล้วก็ใช้ให้อาหารดีๆด้วย
เออ น่าสงสารจัง
ไม่ต้องห่วงนะกระต่ายวิ่งเร็วมากพวกนั้นตามจับไม่ได้หรอก